ธันวานี้มีข่าวดีแน่นอน เอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงประจำเดือนธันวาคมกันนะคะ มาดูกันว่าธันวาคมนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ ใครที่คิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป random นะจ๊ะ ใครคิดว่าใช่ก็อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าใช่ก็เลื่อนผ่านได้เลย เดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้ random นะจ๊ะ ดูทุกเรื่องไปเลยนะ การงานการเงินความรักอะไรต่างๆ อะไรยังไงเสือไก่กุ้งนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยขอดูพลังงานทีละใบเลยนะคะอ่ะสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ อืม The Hangman ว้าวเพเอ่อ Ace of Pentacles นะคะ อืม Knight of Cups โอ้ยขอโทษที กระเด็น Nine of Pentacles King of Pentacles Page of Pentacles นะคะ อืม The High Priestess The Hierophant The Tower เอ่อ Ace of Wands Page of Wands Ten of Wands นะคะ โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ คนที่ เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจไม่สบายใจเยอะเหมือนกันเนาะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดหนักนะหรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตก็ได้ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจอึดอัดใจนะคะหรือต้องแบกรับภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยนะคะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าในเดือนธันวานี้นะต้องบอกเลยว่า ธันวาพาโชคดีธันวาพาโชคลาภธันวาพารักธันวา พาให้ได้รู้จักธันวาพาความสุขสมหวังสมัคร <laughs> เข้ามาสู่ชีวิตคุณเนอะ <laughs> นะคือดูเหมือนกับว่าในธันวานี้จะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตคุณนะคะนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าพูดอีกทีนะเพื่อความชัดเจนก็คือว่าธันวาพารวยธันวาพารักธันวาพารู้จักกับความว่าเออ ไม่เข้าอีกแล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าธันวาพาโชคดีธันวาพาโชคลาภธันวา พา อ่าสระอาปะอะไรดีอ่ะเออ ธันวาพารักธันวาพารวยธันวาพาสวยธันวา พาโชคช่วยธันวาพาโชคลาภโอ้ นะนั่นหมายความว่าในเดือนธันวาคมนี้นะจะมีโชคดีๆมีโชคลาภมีความสุขมีความสมหวังมีความร่ำรวยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจไม่สบายใจมีเรื่องให้รู้สึกอึดอัดใจหนักอกหนักใจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่ต้องบอกเลยว่าธันวาฟ้าใหม่ดูเหมือนกับว่าส่งท้ายปีนี้จะนำพาโชคดีนำพาโชคลาภนำพาความรักดีๆนำพาคนดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนั่นเองอืมนะคือช่วงนี้นะธันวานี้ต้องบอกเลยหากคุณเจอปัญหาอุปสรรคคุณจะพบทางออกพบแสงสว่างของชีวิตนะการเงินการทองหากมีติดขัดต้องบอกเลยโอกาสดีๆทางการเงินจะมาแล้วนะเออ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรดีจะช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะเออ แล้วก็ต้องบอกว่ามีความมั่นคงนะทั้งในเรื่องของการงานนะในเรื่องของการเงินนะชีวิตจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมานะมีลาภลอยลาภพิมพ์ขาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเงินทองจะมากมีเงินทองจะมากหลายเงินทองจะมีใช้แบบสุขสบายนะจะมีความสุขกายและสบายใจลูกหลานบริวารลูกน้องนะสามารถที่จะมาพึ่งพาอาศัยคุณได้คุณจะมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีความร่ำรวยในดวงชะตาชีวิตนะคะมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคต้องบอกเลยจัดการได้แก้ไขได้นะคะอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะจะจัดการได้แก้ไขได้นะคะแล้วก็เรื่องของความลงความรักต้องบอกเลยเสน่ห์มาออร่าดีนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้คุณจะมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณเป็นจำนวนมากนะคะจะมีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงทำให้คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เยอะคือถ้าโสดอยู่คนมาลุมมาตุ้มลุมรักถ้ามีคู่อยู่แล้วมีคนคุยอยู่แล้วต้องบอกเลยมีช้อยมีทางเลือกอย่างแน่นอนนะแฟนจะหึงแฟนจะหวงหากเขาไม่ค่อยสนใจธันวานี้เขาจะกลับมาสนใจใหม่เพราะว่าจะมีคนมาหลงหลังหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณทำให้เขารู้สึกหึงหวงคุณกลัวจะเสียคุณไปจนต้องมา take care ดูแลเอาใจใส่และสนใจคุณมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า เรื่องของสุขภาพนะต้องบอกว่าสุขภาพค่อนข้างโอเคนะคะอาจจะมีตามวัยถ้าคุณไม่พักผ่อนนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนว่าสุขภาพเนี่ยจะตามวัยเลยนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนเพียงพอดูแลสุขภาพดีก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่สุขภาพก็จะตามวัยเลยนะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายปวดเมื่อยเนื้อตัวนะเรื่องของสายตรงสายตาเพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพให้ดีเท่านั้นเองนะมันก็จะเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงนั่นเองนะคะแล้วก็ มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปัจจุบันกระทันหันเหมือนกันนะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่อาจจะอยู่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าหรืออยู่ๆก็เป็นกระแสเป็นไวรัลอยู่ๆก็มีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เช่นเดียวกันการงานดีมีงานเข้าเสมอตลอดเวลามีโชคลาภในเรื่องของการงาน มีโอกาสทางการงานใหม่ๆเข้ามาโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลางานเข้ามาดีเงินก็เข้ามาดีเพราะฉะนั้นช่วงเวลาธันวานี้ต้องบอกเลยโอกาสทางการงานเข้ามาดีมากเหลือเกินนะคะมีงานทำมีเงินใช้นะมีโอกาสทางการงานใหม่ๆมีโอกาส ได้ แจ้งเกิดได้เติบโตได้ก้าวหน้าได้รุ่งเรืองในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยนะมีโอกาสที่ลูกหลานหรือว่าลูกน้องหรือคนที่เด็กกว่าจะเอาโชคเอาลาภมาให้นะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทางนะได้โชคลาภจากลูกหลานบริวารลูกน้องลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะเอาโชคเอาลาภเอาโอกาสดีๆเอาสิ่งดีๆมาให้กับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสที่อยู่ๆอาจจะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ก็ได้หรือตัวคุณอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ มันเหมือนกับว่าภัยอันตรายอะไรต่างๆก็ดีทำอะไรคุณไม่ได้สักทีเพราะช่วงนี้ดวงแรงดวงแข็งนะมันเหมือนกับว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้จะส่งผลให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงธันวาคมนี้ต้องบอกเลยจะมีสิ่งดีๆมีข่าวดีมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่ะสุดท้ายแล้วขอดูพลังงานจากไพ่หน่อยว่าอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อีกในเดือนธันวาคมนี้นะคะสับสดๆดูพลังงานกันจ้า ว้าว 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 นี่ ธันวาคมนี้นะ ต้องบอกเลยจะมีคนเอาข่าวดีมาให้ โอ้ ธันวานี้ happy ดีดา เพราะว่าจะมีคนพาข่าวดีมาให้ โอ้ นะ ทำข่าวดีมาให้ เอาข่าวดีมาให้นะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าในเดือนธันวานี้จะมีข่าวดีมาให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจอย่างแน่นอน จะมีคนนำพาข่าวดีมาให้ จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ชีวิตของคุณต้องบอกเลยว่าจะสุขสันต์ happy มีดีดา มีความสุข มีความสบายใจนะคะ เหมือนกับว่า ธันวานี้ชีวิตจะ happy อ่ะนะ จะมีคนเอาข่าวดีมาให้ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีคน support นะ ชีวิตจะหลั่นล้าหรือเป็นอิสระนะ จากพันธนาการทั้งปวง เพราะฉะนั้นหากช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ช่างมันไป ขอให้คุณรู้ไว้ธันวานี้ สุขขัน สุขสันต์หรรษาสบายใจ นะ โชคดีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ confirm อีกที ย้ำอีกทีว่าน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่าง มีคน ช่วยเหลือหรือมีคนมามอบข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ คนเก่าๆใครเก่าๆอาจจะกลับมานะ หรืออาจจะมีคนต่างวัยเอาหยิบยื่นโชคลาภโอกาสดีๆมาให้กับคุณเป็นไปได้เหมือนกัน ชีวิตของคุณจะได้ happy มีความสุขได้หลั่นล้าได้เที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจนะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณเริงร่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นธันวาคมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะสดใสและ happy อย่างแน่นอน เออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ฝากนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first แกแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย